ดีครับตาชาญ
สวัสดีตาชาญนะครับ
ครับ
ตาชาญนั่งคุยกันหน่อย
ไปทางไหนเนาะตา
จะถาม ฟัง
มาหาหลานบ่
อะไรไม่อะไรเขาป้าแตนไปไหนก็ไม่เห็นเขา
ป้าแตนอยู่บ้านพี่หนิง
ที่ท่านเกาหลี
บอก เห็นแต่เด็กเขา
นั่งเชิญนั่งกันใครตา จะถามเรื่องพญานาค ตาแต่ไปเอาพญานาคมาจากไหน
โอ้
พญานาคเอียงตกข่าวด้วยเนี่ย
พญานาคพญานาคไม่ใช
เออตกข่าว เอ็มตกข่าวบ่
ตกข่าวตกข่าวตก
ตก่ข่าว
คือมีคนมาทักเออคนทักคนทักตาคนทัก
เออ เออ
อะไรล่ะนะ
อาตานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนคุยก่อนเออ
นะแต่แหละ อืมบอกก็ได้
นั่งก่อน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 อยากรู้อยากรู้
บอกก็ได้
ฝันเนาะตาในฝันบ่
ฝันเรื่องอะไร
ไม่ได้ฝันดูคลิปนะเต้นะเต้ลงลงคลิปแล้ว
อ๋ออยู่ในคลิป
โอ้ ย
โอ้ไม่ค่อยมีเวลาดูคลิปเลย
เราอยากจะรู้จักปากบอกแน่ <laughs> เอา
ก็มีคนบอกว่าอยู่ในสระตานะมันมีเท้าคำเงิน
อ
อ๋อ
ื ม
เท้าคำเงินก็เลยให้
อืม
ให้ตาแต่งขันห้ารับเอา
อืม
แต่แต่ตาตาก็โอ้ขันแปด
อืมเห็น เห็น เห็นหน้าตายลงอยู่เท้าคำเงิน
อืม
เอ
ใช่เท้าคำเงิน
อ ก็ ก็เพิ่งเสร็จแล้วก็เพิ่งออกมานี่แหละ
อืม
ซื้อ
อืม
แล้ว
มา
แล้วตาแต่งขันห้าแล้ว
ขันแปด
ขันแปด
โอ้ขันแปดขันแปดขันแปดเรียบร้อยแล้ว
ถ้าให้ถูกหวยจะรับเอานะแล้วก็นับผมก็ถูกวันนั้นนะเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ อ๋อ
อ๋อ
นะ
เอาเอาฝนถูก
รถนะ
เออ
สองใบ
รถนะฝนจมวันนั้นใช่ไหมเนาะเออแล้วเขาก็ไปซื้อทะเบียนรถมันก็ถูก
เออ ซื้อทะเบียนรถก็ถูกเลขท้ายมันหรอถูก
อืม
ถูกเลขท้ายสองตัวสอง
เลขอ่า
ถูก
สามสามตัว
ใบนะครับ
สามตัว
เอาสามตัวโอ้ถูกสามตัวครับ
ตามตัวสองใบ
สองใบนะครับ
ตาถามหน่อยไอ้ขันแปดกับขันห้านี่ต่างกันยังไงคะ
ก็ต่างกันนะ คือขันห้าเราก็ไหว้ไหว้ปกติธรรมดาเราก็
อืม
เชิญขันห้า
อืม
ไหว้พระรับศีลก็ขันห้า
ใช่
ถ้าขันแปดหมายถึง
อืม
หมายถึงคนที่จะ รักษาศีลแปดขึ้นไปรักษา
อืม
สูงสูงขึ้น
ศีลแปดขึ้นไปต้องใช้เออสูงขึ้น
สูงขึ้นอืม สูงขึ้น
ขันห้าขันแปด
อืม
อ่าเพราะว่า
แล้วก็มีคนมาทักตาทัก
เออมีมีวันนั้นมี คืออะไรคือ คล้ายๆกับว่าร่างทรงอะนะเข้าไปในเถียงนานะ
อืม
เข้าไปในเถียงนาก็เลยเขาก็บอกว่าเออทีนี้ทีนี้มีของดีนะมีเท้าคำเงินนะเป็นพญานาค
อืม
อยู่บนสระนี้
อืม
อ่า ก็เขาก็อยากขึ้นมารักษาดูแลอยู่
อืม
แล้วก็ให้ให้อัญเชิญขึ้นมา
อืม
ตาก็เลยอัญเชิญขึ้นมา
อ๋อวันนี้
เขาใช่ไหม
วันนี้ก็เลยไปซื้อรูปปั้นมาแทนตนใช่ไหม
เออเขานะฝนกันนะเตนะไปซื้อมา
อืม อ๋อ
ซื้อมาเป็นเป็นห้าหัว
อืม
เออเป็นห้าหัวเพราะว่า มาไม่ใช่พญานาคครับ หรือเหมือนพญานาคนี่แหละ
อืม
อ่าคล้ายๆนี่แหละ
อืม
อืมเขาก็บอกให้ซื้อมาเดี๋ยวเขาจะมาทำพิธีให้
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวคนที่มาทักนะ
อืมแล้วเขาจะมาวันไหนรู้ไหมตา
เป็น ยังยังไม่ได้บอกเขา
อืม
เขาจะมาตั้งให้ว่าหันไปทางไหนทิศไปทางไหนทำยังไงเอาอะไรเช่นไหว้เอาเนี้ย
อืม อืม
เขาบอกเขาบอกว่าถ้าซื้อมาแล้วค่อย ค่อยบอกค่อยบอกนะ
อืม
เดี๋ยวมาแต่งให้เขาว่ามาแต่งให้
อืม
ก็เลยเอาตามเขาเอาตามหมอ
อืม
หมอทำมาแหละเขาเอื้อนทำลง
อืมหมอทำ ทำลง
เออเออจำได้ทำลง
อ่าแล้วตาตามานี่ทุกวันมาทุกวันนี่มาทำอะไรเนี่ยหนูข้องใจมาหลายวันแล้วมาทุกวัน
นะ โอ้มามาบ้านครับบ้านนะ
อ่าเล่นกับหลาน
ก็มาเล่น บางครั้งก็มาหาเขาป้าแตนแบบว่าให้เขาลงอะไร ขั้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับนี่แหละเกี่ยวกับ YouTube ไปแหละเออสร้างรายได้อะไรนี่แหละ
YouTube อืม
ใช่
เลยบางทีก็มาคุยเล่นกับหลานนี่แหละ
อืม
เล่นก็พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆก็กลับบ้านไป
อืมอืม
อืมก็มา
มาอยู่ มาคุย
ก็ไม่รู้จะไปไหนก็มีบ้านแค่หลานก็นี่แหละก็เจ๋ง
สอง ใช่เนาะ
ครับก็
อืมอืม
เจ๋งก็อยู่บ้านก็ไปเล่น
อยู่กับร้านก็ไม่เหงาเนาะตา
ขับ
ใช่
เนาะ
ขับรถเล่นด้วย
ใช่
ขับรถเล่น
นั่นแหละ
อืม
ก็มาเล่นกับลูกกับหลานนี่แหละ
เออแล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะตาวันที่สิบแปดขึ้นบ้านใหม่พี่อ๋อ
โอ้เดี๋ยวพี่อ๋อเขาบอกตาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตาก็มา
เออ อ่าแล้วก็หนูอยากรู้อ่ะเออพิธีขึ้นบ้านใหม่ของภูไทยอ่ะมันทำยังไงบ้างตา
โอ้ก็
พอจะเล่าได้ไหม
ก็เดี๋ยว ก็เล่าเล่าก็ไม่ยากนั่นแหละแล้วก็เหมือนเหมือนขึ้นบ้านเขาเออหนู
ดูพรุ่งนี้เหรอ่ะ
พี่หนูนา
นา
อืมมันต้องเตรียมอะไรบ้างตา
อืม ก็เตรียมขันห้าแหละขันห้า
อืม
ขันห้าแล้วก็มีเงินใส่ถุงเก้าบาทหรือ
อืม
หรืออะไรหรือเก้าสิบเก้าก็ได้
อื
อืม
มโอเค
ก็ ทำพิธีของของพ่อค้าแหละเขาเป็นพ่อค้า
อืม อืม
เขาเป็นพ่อค้ามาจากค้าขายมีเงินมีทอง
อืม
อ่าเป็นพิธีทาง ทางมาทางลาวตั้งแต่สมัยดึกอ่าจะจะก้อนจะเกาะทั้งแหละ สืบทอดกันมา
อืม
ก็เลยตามพิธีนั้นมาเรื่อยๆ
อืม
คนเฒ่าคนแก่ก็เลย นับถือกันมาก็เลยสืบทอดกันมา
อืม
อ่าแต่ก่อนก็ปู่ปู่ปู่เข้มเนี่ย
อืม
เออตอนนี้ไปไม่ได้แล้วร้อยกว่าปีแล้วไปไม่ได้
อืม
ก็เลยลูกหลานนี่แหละ
อืม
สืบทอดกันมาต่อกันมา
อืม
อ่า
ก็
อ่าประเพณีภูไทย
ประเพณีไทยเนาะมันต้องเชิญ เออประเพณีไทยต้องเชิญพระ
อืมประประเพณีภูเออ
แต่เออแต่ประเพณีภูไทยนี่เชิญผู้เฒ่าผู้แก่มาขึ้นบ้านให้ได้ไหม
อืม
ได้ยังไงนะ
อันนี้ เชิญพระก็ได้เหมือนกันคือเราถ้าเราพร้อมนะถ้าเราพร้อมเราก็
อืม
เราก็นิมนต์พระ
อืม
มาตักบาตรตอนเช้าทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม อืม
เขาเรียกว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม
แล้วก็นิมนต์พระ จะเป็นเก้ารูป
อืม
หรือหรือเจ็ดรูปหรือเก้ารูปก็ได้นะ
อืม
เขาเขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม
อันนี้เราเราขึ้นบ้านใหม่ เราขึ้นบ้านใหม่ เราก็เอาตามประเพณีหมู่บ้าน
อืม
มันมันจะเป็นอยู่สองสองอย่าง
อืม
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม
ประเพณีขึ้นบ้านใหม่
อืม
มันจะเป็นอยู่สองอย่าง อย่างขึ้นพรุ่งนี้เช้าของบ้านพี่โอก็เป็นประเพณีขึ้นบ้านใหม่
มันมีห้ามวันกำหนดห้ามวันไหมหรือแล้วแต่เราสะดวกค่ะ
ก็คือ
มัน
ก็ไม่ได้ห้ามนะ
อืม
ปกติวัน
ดูฤกษ์
เอ่อดูฤกษ์ยามจะเป็นช่วงจะเป็นช่วงเช้าดี
อืม
อ่าจะเป็นช่วงเช้าดีแต่เวลาปลูกบ้านปลูกบ้านเนี่ยก็ เขาเขาก็จะ เขาก็จะไม่เลือกวันอังคารนะ
อื
วันอังคารเนี่ยไม่เอาเพราะว่ามันเป็นวัน
ม วันอังคาร วันแข็ง
วันวันแข็งอ่าวันแข็งวันไหม้เขาเรียกว่าวันไหม้วันแข็ง
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นวันอื่นก็ก็ได้
อืม
แต่ มันจะดีไปคนละส่วนนะอ่าแต่ละวันเนี่ย
อืม
อย่างปลูกบ้านปลูกเรือนเขาเขาก็ชอบจะปลูกวัน วันศุกร์หรือวันเสาร์
อืม
หรือวันพุธ
อืม
วันพุธก็ปลูกสิ่งของเนี่ย ปลูกสิ่งของมันมันมันจะ มันจะกำหนดไว้อยู่
อืม
โบราณท่านจะกำหนดไว้อยู่นะ
อืม เราก็ต้อง
แต่เวลาที่ห้ามสร้างห้ามขึ้นบ้าน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรเนี่ยก็เวลา คือกลางพรรษา
อืม
กลางพรรษาหนึ่งก็จะงดแต่งงานกลางพรรษา
อืม อืม
สองก็จะงดปลูกบ้านหรือขึ้นบ้านใหม่กลางพรรษา ประเพณีที่ที่บ้านเรานะ
อืม
อืม แต่ก็ต่อไปก็ ออกพรรษาถ้าสมมติว่าเราจะแต่งงานก็ต้องออกพรรษา จะทำบุญจะปลูกบ้านก็ต้องออกพรรษาหรือก่อนพรรษาทำนองนี้นะ
อืม
มันเป็นประเพณี
อืม
ประเพณี